ใจเธอบ่มีมอง ทวนเดใจนะ มา บ่เห็นแฟนของน้องคนหล่อเธอใจเหงาหักเข้ามันหวนใจเหงาหักเข้ามันหวนใจใจลำทวนใจเดียนใจลงในยุคยามลำสีของน้อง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 ในลงห้องแม่นทุกเสียงแต่ต้องเสียงหัวใจบอกผูกแค่ทอต้องใจ ให้ไปอยู่ตั้งแต่ของไอ้ตั้งหัวใจมาทำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเพลงพิมพ์ดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ เอาขอเสียงคนสะกดได้เร็ว จ้า
น้อง
เขาห้องแห้ง
น้องเพลงพิมพ์ลดา
ใช่เหรอแม่
ห้อยใจบังไฟแสนตอนนี้พุ่งทะยานขึ้นสู่
อ่า
ยี่สิบห้า ล้านวิวแล้วกราบขอบพระคุณพี่น้องครับทุกการสนับสนุนด้วยครับแรงรักแรงเมตตาจากพี่น้องพี่น้องชาวสกลนคร
ค่ะ
ครับที่ให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ได้มีโอกาสมาร่วมบุญใหญ่บุญประจำปีบุญเบิดบ้านเบิดเมืองในครั้งนี้นะครับบัดนี้ให้น้องเพลงลงไปให้ระบบทักทายพี่น้องว่าจะไหนแน่
เดี๋ยวไอ้ฮอตค่ะ อัน เมื่อวันที่สิบเก้านี้น้องเพลงมาลำถวาย
เออ ครับ
เออ
วันที่สิบเก้าที่ผ่านมา
แม่นวันที่ผ่านมา
ครับน้องน้องเพลงกับคุณพี่จินตลาภูลา
แม่นค่ะ
มารำถวายพระธาตุเชิงชุมของเฮาต่อความเป็นสิริมงคลได้ยินว่าเพิ่นสิปล่อยซิงเกิลใหม่เด้
ไอ้ฮอตอยากฟังบ่เอา
เออ
ผล
พี่น้องอยากฟังบ่ค่ะ
เกินไหม
ผลงานเพลงไหนน้องเพลงซื้อมาจากไหน
รอพี่ที่พระธาตุเชิงชุมค่ะ
รอพี่ที่พระธาตุเชิงชุม
ขอเสียงเร็ว
เอาเกินจังเลยเนาะค่ะเนาะ
เกินจังไรพี่น้องคนฟังดู
โอเคค่ะ ละได้ยินเสียง ฟ้าห้อง สาวสะกอนคิดฮอดพี่ ละหอดยามประเพณี หกบุญแห่ปราสาทเพิงพันเถิงแล้วไอ้บ่มา ตัวให้น้องนั่งทา นาธาตุใหญ่นอเชิงชุม เป็นจังไหนไอ้ห้อง
ใครแน่อยู่ตัวละ
เอาซ้ำนี่ค่ะเดี๋ยวให้พี่น้องค่ะฟังมาดียี่สิบสี่นี่ฝากพี่น้องติดตาม
หาพี่น้องเอาซ้ำนี่ละ เออ มือวันที่ยี่สิบสี่สิฮอดนี่สิปล่อยซิงเกิลนี้ออกมา
แม่ค่ะ แม่
รอพี่ที่พระธาตุเชิงชุมฝากพี่ฝากน้องน้ำในเด้อครับเอาให้น้องเพลงลงไปหาพี่หาน้อง
ค่ะ
ไปลูก
พออีเมลของเฮามาแล้วมาแล้วขอบคุณหลายๆเด้
มาหาแม่แน่บริษัท
อ เนี่ยน้องเพลงคือเป็นพี่อยู่
คุณพี่
เออเออ
คุณแม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
คุณแม่พี่
เออจะได้กันนั่นถอนแล้วแม่
เออ
เออ ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับเอาหมดเม็ดเลยฝากพี่ฝากน้องของเฮาจากน้องเพลงพิมพ์ลดาในช่วงนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาเลยจากบ้านพักน้องเพลงด้วยนะคะ ย้อนลูกบ่หลายสาวน้องอายจังได้เห็นเจอ น้องรออายอยู่เด้อ รอพบเจอมือเจอรุ่งพระสายสองเขาผูกพันสัญญากันที่วัดโพธิ์ชัยพลาบุญอยู่จองถึงหัวใจ หอดเกี่ยวกายให้หา ลง คิดฮอดคนไทยเราแถลงไหลแถลง ไอเอาหา มา แล้วก็จากนี้ไปเวิน เวิน ท่านบอกแล้วเธอบอกให้หูสา เอา คิดจนเขินหัวใจสะเทือนยามเดินลา บุญบ่สมสางกลางทางอายก็ว่าฟ้า คำเดิมของบ้านแต่ ลงกันแล้วอายก็ว่าแฟน มาไล่ทอง จนน้องเด็กกับคำว่าแฟนสงกรานต์ปีนี้เบาแฟนคนอื่นรอแฟนเพราะลืมเขาแล้วเสียงของสาวคนเป็นแถว น้องยืนให้หัวใจสั่นบอกไว้คืนอีบ่นอ พลาคุณ พลาคุณ มาถึงทางพอ ใจหวนเห็นพ่อ อยากหาคนรอ คือน้อง แน่เด้อ
ขอบคุณครับน้ำใจจากพี่จากน้องครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอให้พี่น้องชาวสกลนครมีความสุขกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะ คุณบ่สมจากกลางทางอายก็ว่าบ้า แม่นหกอันได้นะสมกันแล้วอายก็ว่าแฟน ไม่ความหวังจนน้องผิดหวังกับคำว่าแฟน ส่งน้องใครใส่ปีนี้เป่าแฟนคนอื่นบอกแลนเขาลืมเขาแล้ว เสียงห้องแซวแซวคนเป็นแถวเนืองเดิน น้องยืนให้หัวใจ สั่นบ่อวยคืนอีหลีบ่น้อ พลาคุณหาพลาคุณจากมาถึงทางอพันแม่นอายนั้นใจหวนเห็นพ่อ อยากหาคนรอคือน้องแน่เด้อพันแม่นอายนั้นใจหวนเห็นพ่ออยากหาคนรอ คือน้องแน่เด้อ ป้าดวันนี้พี่น้องให้กำลังใจหลายๆยักษ์ของกันเด้อค่ะเด้อ
สู้ๆครับ ผลงานเพลง